วันนี้มาดูคางคกเหลี่ยมกันค่ะ ซื้อมาใหม่เลย2ต้นมาแกะกล่องกันเลยนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ต้นดูแข็งแรงดีนะคะ น่ารักดีเนาะ รากนะคะก็ ค่อนข้างแข็งแรง ยาวแล้วก็สมบูรณ์นะคะ เราตัดรากนะคะ ออกบางส่วนเหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็ผึ่งไว้ประมาณวันหนึ่งนะคะ ทั้งสองต้นเนาะ ก่อนจะลงปลูก กระถางค่ะ เราใช้กระถางที่ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าเขาจะได้มีพื้นที่ในการที่จะให้รากงอกออกมานะคะ ค่ะ ก็มาลงปลูกปกตินะคะ ก็ใส่หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะคะ รองก้นกระถาง ใส่ดินลงไปนะคะ ก็เป็นดิน cactus ทั่วๆไปนะคะ ก็ใส่สตาร์เกิลจีหน่อยนะคะ ป้องกันแมลงนะคะ ก็จะเหมือนที่เราปลูกทั่วๆไปนะคะ สตาร์เกิลจีเสร็จแล้วก็ เอาต้นลงกระถางเลยนะคะ ตั้งตรงกลางๆ จากนั้นนะคะก็ใส่ออสโมโคสเข้าไปนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ เราโรยหน้าดินด้วยดินญี่ปุ่นนะคะ เพื่อพยุงลำต้นนะคะ เพื่อความสวยงามแล้วก็ไม่ให้ดินกระจายนะคะ ตอนที่เรารดน้ำก็กดลงไปนิดนึงค่ะ จัดให้สวยงาม ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะยังไม่รดน้ำนะคะ จะวางไว้ในที่ ร่มรำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้โดนแสงแดดโดยตรง อีกสัก 2-3 วันนะคะ ให้เขาชินกับดินใหม่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆรดน้ำนะคะ ทีละนิดนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทรนแดดนะคะ วันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ลงกระถางเรียบร้อย